ร้องร้องเลย
สวัสดีค่ะ
มาทางนี้ อืมโอ้เดี๋ยวไปเล่นกันเล่นกับคุณครูดีกว่า
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะลูกนะ
บายบายก่อน
ตอนเย็นมารับนะคะ
บายบายก่อนบายบาย
บ๊ายบาย ค่ะ เดี๋ยวแม่มารับ
หาที่นอนก่อน
ไอ้ครับ เอ้า น้ำใสมาด้วยเหรอ <laughs> เออสวัสดีค่ะ
อันไหนแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
งอแงไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวไปไหน
วันวันนี้น้องงอแงไหมคะ
บ้างนิดหน่อย
แล้วเด็กๆนอนตอนกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมง
อ๋อ ตื่นอีกทีตอนบ่ายโมง
ใช่
สนุกไหม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สวัสดีครับคุณครูก่อน อ๋อเพื่อนเยอะเหรอ สวัสดีครับก่อน เสื้อน้องเปื้อน <laughs> สวัสดีครับคุณครูยังคุณครูยังไม่เห็นเลย คุณครูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไง
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับทำยังไง
ใครร้องเมื่อเช้าจะร้องตอนเช้าไง
<laughs> ไปครับ กลับบ้านกัน โอ้โห รอก่อนนะครับ รอก่อนนะลูก วันนี้มารับหลายคนเลย ไม่ใช่รถเราครับระวังพ่อไอเสียน้องจะขึ้นกับพี่น้ำใสเหรอ
เอากระป๋องน้ำมาไหม
ไปกับพี่น้ำใสก็ได้นะ ไป เดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโอ
ขึ้นรถคันไหน
ขึ้นกับพี่น้ำใสไปแม่ถือกระเป๋าให้
มาให้แม่ถือกระเป๋าให้
นี่ มันหนักเอาไป เอาไว้ข้างหลังก็ได้ลูกข้างหน้าก็ได้
เอาไว้หลังเลย
เดี๋ยวนะดูนะ โอเค
เอาไปข้างหลังไม่ได้หรอ
ได้ได้ไม่ได้ลูก ไปเลย เดี๋ยวเราแม่ด้วย
ไปเลย ข้ามถนนระวังรถ
ดูรถดีๆนะ พาน้องกลับบ้านปลอดภัยนะ เจนต้องขี่ไปข้างหน้าลูกนะเขาถ่ายไม่ได้ บ๊ายบาย พี่น้ำใสพากลับบ้าน ไปเลยกลับบ้านกัน เบาๆค่ะ
ชอบร้องเพลงชอบไปชอบไปโรงเรียน
เหรอเก่งมาก แล้วครูคุณครูพาร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงชอบไปชอบไปโรงเรียน
เก่งจังเลย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหมครับ
อีกครับ แม่หนูอยากไปมา
พรุ่งนี้